ข้อความภายในตัวตนของคุณที่อยากสื่อสารกับคุณที่สุดตอนนี้คือเรื่องใด ขอให้พี่ไพ่จงให้คำตอบด้วยค่ะ Six of Swords Nine of Wands The Moon ตอนนี้คุณกำลังมีความกังวลใจกับบางสิ่งอยู่หรอคะ มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คุณจะต้องเอาชนะให้ได้ค่ะ ณ ตอนนี้พยายามที่จะมองหาทางออกของสถานการณ์ชีวิตที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะพบเจอสิ่งใดก็แล้วแต่ค่ะ คุณจะสามารถเอาชนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งค่ะ ถึงแม้ว่าปัญหาอุปสรรคมันจะหนักแค่ไหนค่ะ คุณก็ไม่เคยย่อท้อ คุณจะต้องเอาชนะให้ได้ค่ะ คุณเป็นคนที่มีความเพียรพยายามมากๆเลยนะคะ อ่า แล้วสิ่งสิ่งนี้นะคะ มันจะส่งผลให้คุณนะคะ กำลังจะพบเจอทางออกของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ หากณตอนนี้คุณกำลังกำลังกังวลใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ไพ่บอกว่าคุณจะต้องตัดความทุกข์ในใจของคุณออกให้หมดค่ะ อย่ากังวลใจต่อไปอีกเลยนะคะ เพราะว่าตัวของคุณเองค่ะ เป็นคนเก่งมากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถบางสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในตัวของคุณนะคะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้คุณอาจจะยังมองไม่เห็นคุณค่าในตัวของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะให้ความสุขกับผู้คนได้ สามารถที่จะให้แสงสว่างกับผู้คนได้ จงดึงศักยภาพ ดึงสิ่งที่มันมีอยู่ในตัวตรงนี้นะคะ ออกมาใช้ให้ได้นะคะ แล้วคุณก็จะพบเจอกับความสำเร็จที่คุณตามหาอยู่ สิ่งที่คุณฝันอยู่ คุณจะสามารถไปให้ถึงจุดนั้นได้ค่ะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ